ผมก็อยากให้ลงในส่วนของท่านคณบดีด้วย เพราะว่าหลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตรที่เราไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราเราไปบอกว่า มันเป็นหลักสูตรที่ คนเรียนน้อยเราถึงใช้คนแก่ แต่ความหมายคือหลักสูตรนี้ อยากเห็นในส่วนของกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ที่มันฟูในส่วนของตัว ซีรีส์ ที่ผมได้สั่งการให้ทางท่านคณบดีที่เสนอหลักสูตรเข้ามาเนี่ยคือขอให้ตั้งคณะกรรมการ นะครับ ที่ดูแลหลักสูตรนี้ตั้งแต่การรับสมัครการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนะครับ การจัดการเรียนการสอนรวมทั้งในส่วนของการประเมินผลด้วยผมดูว่าคณะทำงานชุดนี้เอาตั้งแต่ รับข้อมูลแล้วไปประชาสัมพันธ์ไปวิ่งหาเด็ก พอเข้ามาข้างในให้ไม่ให้มาออกแบบโครงการ ไอ้ข้างในข้างในที่มันต้องปรับท่านต้องรีบปรับ
แต่ถ้า
สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรสุพรรณ สุดสน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ขณะนี้นะครับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราได้จะทำโครงการ ดีๆนะครับเพื่อพี่น้อง และก็น้องๆนักศึกษาในพื้นที่ครับเรียกว่าเป็นโครงการชวนน้องเรียนม.ใกล้บ้านนะครับโดยเรามีวัตถุประสงค์ครับ ในการที่จะเชิญชวนในส่วนของน้องๆที่เรียนอยู่ชั้นม หก นะครับที่มีคุณสมบัตินะครับเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า แล้วก็มีคุณสมบัติตามประกาศนะครับ เรียนฟรี หนึ่ง ปีการศึกษา กับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ทั้ง หก คณะ สิบเก้า หลักสูตรจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบห้า คน โดยหลักสูตรที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้เป็นหลักสูตรที่อยู่ใน กลุ่มของ First S Curve New S Curve นะครับซึ่งเรามีความคาดหวังนะครับว่าหลักสูตรนี้โครงการนี้นะครับจะ เป็นโครงการที่ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะครับที่เปลี่ยนช่วงชั้นจากนักเรียนม หก มาเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับรวมทั้งเรามี ในส่วนของการที่จะเน้นเรื่องของทักษะนะครับสำหรับน้องๆที่มาเรียนในกลุ่มนี้นะครับให้สอดคล้องกับในส่วนของอาชีพนะครับตำแหน่งงานในอนาคตด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเราก็จะมีหลักสูตรที่เปิดรับโครงการเรียนฟรีครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมเกษตรอัจฉริยะ วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์เหล่านี้เป็นต้นในส่วนของทางคณะบริหารก็จะเป็นในส่วนของ หลักสูตรการการตลาด ทางด้านเทคโนโลยีการเกษตรก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีการอาหารเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ รวมทั้งในส่วนของตัวการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง คณะเทคโนโลยีการเกษตรถ้าในส่วนของทางคณะศิลปศาสตร์ก็จะเป็นในส่วนของหลักสูตรภาษาจีนท่องเที่ยวเหล่านี้เป็นต้น ในส่วนของทางคณะวิทยาศาสตร์นะครับก็จะเป็นในส่วนของหลักสูตรอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย นะครับถ้าเป็นในส่วนของทางศึกษาศาสตร์นะครับก็จะเป็นในส่วนของหลักสูตรครูเกษตร เหล่านี้เป็นต้นอันนี้คือ จำนวนหลักสูตรที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับสิบเก้าหลักสูตรโดยเรา มุ่งเน้นนะครับเด็กที่เข้ามาเรียนในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ เราจะได้รับการฝึกทักษะพิเศษนะครับในรูปแบบของการจัดการศึกษาเรียกว่าเป็น ซี วี หรือ วิว นะครับเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดทักษะนะครับ ที่สอดคล้องกับตลาดแรงงาน นะครับมหาวิทยาลัยเราคาดว่านะครับใน สี่ร้อยแปดสิบห้า คนนะครับในระยะ สี่ ปี เราน่าจะมีกลุ่มเด็กเหล่านี้นะครับสร้างความก้าวหน้าหรือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยอย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นความคาดหวัง ก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ก็เชิญสมัครนะครับเรียนที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับที่เราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนและยกระดับมาตรฐานสู่สากลโดยเรามีคำขวัญที่ว่า เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้เชิดชูท้องถิ่นศาสตร์ศิลป์สร้างสรรค์มุ่งมั่นยั่งยืนครับขอบคุณครับ
ครับอยากให้ท่านอธิการให้ความเชื่อมั่นว่าจาก ราชมงคลจากเทคโนเก่าเกษตรกาฬสินธุ์มาเป็นม.กาฬสินธุ์ตอนนี้แล้วครับ
ครับผมต้องขออนุญาตเรียนประวัติคร่าวๆของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นิดหนึ่งนะครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยเกิดจากการควบรวมของสองสถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับเราเป็นการควบรวมของสองสถาบัน นะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ นะครับโดยเรามีเป้าหมายก็คือเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น นะครับดังนั้นในส่วนของการดำเนินการ การบริหารจัดการนะครับของมหาวิทยาลัยตามแนวทางของอว เราเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มสามนะครับก็คือเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และชุมชนอื่นดังนั้นในสิ่งที่เราดำเนินการนะครับเรื่องของการจัดการศึกษา ของ แต่ละคณะ นะครับทั้งสองพื้นที่ นะครับที่เรามีพื้นที่รวมกัน สามพันแปดร้อย ไร่ พื้นที่จัดการศึกษาเรามีอยู่สองพื้นที่นะครับรวมกันทั้งหกคณะประกอบไปด้วยในส่วนของคณะเทคโนโลยีการเกษตรคณะบริหารศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอันนี้คือเป็นคณะที่อยู่ในพื้นที่ในเมืองส่วนพื้นที่นามนก็คือพื้นที่ราชภัฏเดิมเรามีอยู่สามคณะประกอบไปด้วยคณะศิลปศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษาและคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เทคโนโลยีสุขภาพ นะครับซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าในส่วนของหลักสูตรนะครับที่เราเปิดสอนนะครับมีความสอดคล้องกับตำแหน่งงานและก็มุ่งเน้นการฝึกการปฏิบัตินะครับในรูปแบบของการเรียนการสอนในรูปแบบของ ซี วี ก็คือเป็นการเรียนควบคู่กับการทำงานในสถานประกอบการนะครับเราจึงมีความมั่นใจในเรื่องของศักยภาพทั้งในส่วนของบุคลากร เรื่องของเครื่องมือรวมทั้งในเรื่องของกายภาพเชิงสถานที่นะครับพร้อมที่จะตอบสนองน้องๆในพื้นที่และรวมทั้งในส่วนของพื้นที่ใกล้เคียงนะครับให้มีศักยภาพนะครับเต็ม ตามเรื่องของการ เพิ่มทักษะนะครับใหม่ๆนะครับได้อย่างแน่นอนครับ